The Hearts of AOT ในแต่ละปี ท่าอากาศยานภูเก็ตรองรับนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากจากทั่วทุกมุมโลก รวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางภาคใต้และทั่วประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันท่าอากาศยานภูเก็ตมีความเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน จึงเร่งดำเนินการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการให้บริการ และการรองรับการเติบโตของผู้โดยสารที่มีเพิ่มขึ้นทุกปี บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ